เงินดิจิทัลทางรัฐเฟส2ใหม่ล่าสุด 8 ข้อนี้ผ่านทุกข้อคุณได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยคุณผ่านได้เงินไหม ใน 8 ข้อนี้ครับ คุณผ่านทุกข้อคุณได้รับเงิน 10,000 บาทแน่นอน มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ผ่านทั้ง 8 ข้อนะครับ บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ ผ่านทั้ง 8 ข้อตรงนี้ เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการ ที่คุณเนี่ยลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตเอาไว้นะครับในแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งในแอปพลิเคชันทางรัฐทุกคนจะต้องผ่านคุณสมบัติทั้ง 8 ข้อตรงนี้นะครับ เพียงคุณผ่านคุณสมบัติ 8 ข้อตรงนี้ได้ ผ่านทุกข้อเลย คุณก็ได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วครับ นี่คือสิ่งที่รัฐยืนยันกับพวกเราครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ข้อที่1เนี่ยรัฐบอกว่าคุณต้องเป็นคนสัญชาติไทยครับดังนั้นใครที่เป็นคนไทยก็ยินดีด้วยครับ คุณได้รับเงิน แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ติดตาม ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคนไทยกันอยู่แล้วนะครับ แต่หากว่าหลงมานะครับ ไม่ใช่คนไทยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ คุณอาจจะได้เงินตรงส่วนอื่นที่รัฐให้สนับสนุนคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยนั่นเอง ซึ่งรัฐก็มีโครงการหลาย ๆ โครงการนะครับ แต่ให้คุณเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไทย เป็นคนสัญชาติไทย รัฐพร้อมสนับสนุนคุณ นะครับ ก็คือให้เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทตรงนี้ครับข้อที่ 1 คือเป็นคนสัญชาติไทย คุณเป็นหรือเปล่า คุณผ่านไหม ถ้าคุณผ่านยินดีด้วยครับ 1 ข้อแล้ว ต่อไปข้อที่ 2 คุณเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ การจะได้เงินดิจิตอลได้ รัฐจะต้องดูว่าคุณเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่า เพราะว่าการใช้จ่ายเงินในเงินดิจิทัลในครั้งนี้เนี่ย จะเป็นการใช้จ่ายนะครับผ่าน พื้นที่นะครับที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ ก็คือทะเบียนชื่อของคุณอยู่ในทะเบียนบ้าน จังหวัดไหนหรือที่ไหนเนี่ย ก็จะใช้ได้บริเวณนั้นนะครับ จะเป็นไปตามนั้น อันนี้คือรูปแบบการใช้เงินแบบเงินดิจิตอล ส่วนถ้าเป็นกลุ่มอื่นที่เป็นกลุ่มที่ได้เงินสด ตรงนี้ก็ได้เป็นเงินสดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ จะต้องใช้สิทธิ์ผ่านเงิน ระบบดิจิตอลนะครับ ก็จะ ใช้ในบริเวณของทะเบียนบ้านนะครับ ดังนั้นต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ถ้าคุณยังไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ก็ ทำเรื่องให้คุณมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด่วนเลยครับ รีบไปจัดการ คุณผ่านหรือเปล่า ถ้าคุณผ่านยินดีด้วยครับ คุณผ่านแล้วข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ก็คือมีอายุตั้งแต่ 16 ปีเต็มขึ้นไป ใช้คำว่า 16 ปีเต็มขึ้นไปนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ 16 ปีเลยนะครับนับวันไหนล่ะ 16 ปี ใครที่เกิดวันที่ 15 กันยายนนะครับ 2567 นี่โชคดีเลยนะครับเพราะว่า วันที่ปิดรับลงทะเบียนเนี่ยก็คือเขาจะเอาวันนั้นเนี่ยคือวันที่ 15 กันยายน 67 เนี่ยเป็นวันที่อายุ 10 ปีเต็มขึ้นไปพอดีดังนั้นใครที่อายุ 16 ปีเต็มในวันที่ 15 กันยายน 67 โอ้โหเป๊ะพอดีเลยครับโชคดีมากดังนั้นถ้าหากว่า คุณเนี่ยสมมุติว่าอายุ 16 ปีนะครับในวันที่ 15 กันยายน 2567 พอดีเลยอ่ะตรงนี้คุณก็จะได้นะครับแต่หากว่า คุณไปอายุ 16 ปีนะครับในวันที่ 16 กันยายนอันนี้ก็โอ้โหเลยไปวันเดียวนะครับก็จะไม่ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยหากว่าเป็นคนที่อายุมากกว่านั้นนะครับเช่นอายุ 20 ปี 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ75 80 90 ตรงนี้ก็สามารถได้เหมือนกันนะครับคุณสามารถได้ตรงนี้ได้เพราะว่าตัดคำว่า 16 ปีเต็มขึ้น ดังนั้น 16 ปี พอดีได้ 17 ได้ 18 19 20 ได้ 30 ได้ 40 ได้ 50 ได้ 60 ได้คือทุกคนได้หมดแต่ต่ำกว่า 16 ปีไม่ได้ 15 ปีไม่ได้ 14 13 12 11 19 8 7 6 5 4 3 2 1 จนเพิ่งแรกเกิดเนี่ยไม่ได้เงินในโครงการนี้นะครับ โดยการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไป ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐของคนที่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่ในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ถึง 15 กันยายน 2567 นะครับที่ผ่านมาตอนนี้ก็เป็นวันลงทะเบียนนะครับ ก็ข้อที่ 3 คุณผ่านหรือเปล่าคุณอายุ 16 ปีไหมง่ายๆเลยถ้าจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ส่วนใหญ่ทุกคนก็จำวันเกิดตัวเองได้อยู่แล้ว ก็วันเกิดคุณตอนนี้เนี่ยคุณอายุเท่าไหร่แล้วถ้าคุณดูตามวันเกิดคุณตอนนี้คุณอายุเกิน 16 ปีเต็มก็จบ ผ่านแน่นอนข้อนี้ครับ แต่ถ้าหากว่าคุณดูวันเกิดของคุณเนี่ยมันยังต่ำกว่า 16 ปีก็ไม่ผ่านนะครับโอเค ต่อไปข้อที่ 4 ครับไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 256 โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้ที่มีรายได้ 7 วันก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการครับ ตรงนี้เนี่ยต้องไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปี 840,000 บาทต่อปีนะครับเมื่อนำมาคำนวณเนี่ย 840,000 บาทนี่คือเขาเอาต่อปีหมายความว่าถ้าเอามาหาร 12 นะครับ นะ มาหาร 12 ก็จะเท่ากับ 70,000 บาทต่อเดือน ง่ายๆเลยข้อนี้แหละก็คือ คุณรายได้ของคุณต่อเดือนเนี่ยเกิน 70,000 บาทหรือเปล่าถ้าไม่มีเดือนไหนเลยใน2เดือนเนี่ยเกิน 70,000 บาทคุณผ่านเอาง่ายๆแต่หากว่ามีเดือนไหนของคุณครับที่เกิน 70,000 บาทเช่นไปบางเดือนได้100,000 150,000คุณก็ต้องเอาทั้ง12เดือนของคุณนะครับมาบวกกัน แล้วมาบวกกันแล้วเอามาหาร12นะครับ แล้วมันไม่เกิน 70,000 บาทก็เป็นผ่านหรือเอามาบวกกันแล้วมันไม่เกิน 840,000 บาทนะครับ สมมุติว่าเรามาบวกกันเป็น 900,000 หรือเป็นล้านหนึ่งต่อปีเนี่ยก็จะไม่ผ่านแต่ถ้ามาบวกกันเป็น 800,000 อย่างเงี้ยผ่านนะครับหรือว่าบวกกันเป็น 500,000 อย่างนี้ก็ผ่านบวกกันเป็น 300,000 ผ่านบวกกันเป็น100,000ผ่านบวกกันทั้งปีเนี่ยเป็น 600,000 ก็ผ่านนะครับขอเพียงอย่าเกิน 840,000 บาทเท่านั้นเองง่ายๆครับ หรืออย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าคำนวณง่ายๆเนี่ยถ้าจะไม่เกิน 70,000 ก็ผ่านละ จบแล้วนะครับสงสัยตรงนี้ก็มาถามได้นะข้อ4ต่อไปข้อที่5ครับ นอกจากดูในเกณฑ์ของรายได้แล้วดูเงินฝากด้วย เงินฝากดูยังไงดูตามที่ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์กับสถาบันการเงินครับณวันที่31มีนาคม2567รวมกันเกิน 500,000 บาทก็คือเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน 500,000 บาททุกบัญชีหมายความว่ายังไงหมายความว่ามีบัญชีทั้ง6ประเภทครับ1คือเงินฝากกระแสรายวัน2คือเงินฝากออมทรัพย์3คือเงินฝากประจำ4คือบัตรเงินฝาก5คือใบรับ ฝากเงินและ6ผลิตภัณฑ์เงินฝากที่ชื่อเรียกอื่นที่มีลักษณะเดียวกับข้อ1ถึง5โดยเงินฝากให้หมายถึงเฉพาะเงินที่อยู่ในสกุลเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมถึงเงินฝากที่อยู่ในบัญชีร่วม นะครับตรงนี้ ทุกบัญชีของคุณที่คุณครอบครองหรือเป็นเจ้าของอยู่ในตอนนี้เนี่ย เอาทุกบัญชีมาบวกรวมกันนะครับเช่นนะครับมีบัญชี สมมุติว่ามี5สมมุติว่ามี4บัญชีนะครับบัญชีที่1เนี่ยสมมุติว่ามี 100,000 บัญชีที่2เนี่ย มี 200,000 นะครับ บัญชีที่3มี 50,000 บัญชีที่4เนี่ยสมมุติว่ามี 5,000 นะครับเป็นเงินหมุนเวียน เมื่อนำมาบวกกันแล้วนะครับ บัญชี 100,000 บวก 200,000 บวก 50,000 บวก 5,000 ตรงนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่ 355,000 อย่างนี้เนี่ยผ่านแน่นอนเพราะว่า ยังไม่ถึงไม่เกิน 500,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเราบวกกันทั้งหมดเนี่ย ไปเลยครับ 700,000 800,000 เป็นล้านอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นะดังนั้นตรงนี้สำคัญมากๆครับรวมกัน ต้องไม่เกิน ในยอดตรงนี้ถ้ารวมกันเกิน 500,000 บาทเงินฝากของคุณทุกบัญชีในทุกชนิดบัญชี ก็จะไม่ได้ถ้าต่ำกว่า 500,000 ได้ครับตรงนี้ ก็คือเงินฝากรวมกันทั้งหมดเนี่ยต่ำกว่า 500,000 บาทก็คือตรงนี้ในกรณีนี้ก็คือ 355,000 บาทอย่างนี้คือต่ำกว่า 500,000 ทุกเงินฝากรวมกันแบบนี้คุณ ยินดีด้วยครับก็คุณผ่านครับ โอเคนี่คือข้อที่5แล้วต่อไปข้อที่6ต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำอันนี้คือข้อกำหนดเลยนะของเงินดิจิทัลหากว่าใครเป็น ตรงนี้นะครับก็คือเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำก็จะยังไม่ได้นะครับต้องเป็นผู้ที่ ไม่ก็คือต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนั่นเองนี่ข้อที่6ต่อไปข้อที่7ครับต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับการที่คุณเคยระงับสิทธิ์ในโครงการที่ผ่านมาไม่ว่าจะโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันโครงการที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าคุณเคยโดนระงับสิทธิ์ไม่ว่าคุณจะไปแลกเงินสดหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดเงื่อนไขโครงการนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณโดนระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืน การที่พอคุณถูกเรียกเงินคืนจากภาครัฐปุ๊บก็จะทำให้คุณไม่สามารถได้เงินดิจิทัลด้วยนะครับดังนั้นข้อที่7สำคัญมากๆคุณก็ไปดูประวัติตัวคุณครับว่าประวัติของคุณกับโครงการที่ภาครัฐให้เนี่ยดีหรือเปล่าถ้าประวัติคุณดีครับไม่เคยทำผิดกฎเลยไม่เคยโดนระงับสิทธิ์ไม่เคยโดนเรียกเงินคืนตรงนี้คุณก็ผ่านแต่ถ้าเกิดว่าประวัติคุณเนี่ยคุณเคยโดนเรียกเงินคืนเคยโดนระงับสิทธิ์แบบนี้คุณจะไม่ผ่านนั่นเองนี่คือข้อที่7ครับ ต่อไปข้อที่8ครับต้องไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของภาครัฐฝ่าฝืนเงื่อนไขก็คือเขาห้ามแลกเงินสดคุณไปแลกเงินสด คือไปทำแบบ ที่การฝ่าฝืนจะคล้ายๆกับข้อ7แต่อันนี้เนี่ยคือการฝ่าฝืนห้ามทำแต่ไปทำนะครับการที่คุณห้ามทำโครงการเขาห้ามไปแลกเงินสดคุณไปแลกเงินสดโครงการเขาให้อย่างบัตรสวัสดิการห้ามเอาบัตรสวัสดิการไปฝากกับร้านค้าคุณเอาไปฝากนะครับซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เป็นบัตรประชาชนแล้วบัตรประชาชนเนี่ยเป็นของส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับนั้นไม่ควรจะไปฝากใคร นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำอย่างนั้นปุ๊บรัฐตรวจเจอครับก็คือฝ่าฝืนเงื่อนไขของภาครัฐก็จะทำให้โดนได้ดังนั้นถ้าเกิดว่า คุณบอกว่าคุณเนี่ย ประวัติของคุณที่ผ่านมานะครับคุณเคยฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการของภาครัฐถ้าคุณบอกว่าคุณเคยคุณก็จะไม่ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทแต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณไม่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขของภาครัฐเลยคุณประวัติขาวสะอาดใช้เงินอย่างถูกต้องมาตลอดนะครับไม่เคยโดนติดบัญชีดำแบ็คลิสต์หรืออะไรต่างๆจากภาครัฐในโครงการที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันคุณใช้ตามเงื่อนไขโครงการอย่างคนละครึ่งก็ทุกครั้งที่ใช้จ่ายนะครับก็ต้องสแกนจ่ายแล้วซื้อสินค้ากันจริงถ้าคุณสแกนแล้วมันไม่ได้ซื้อสินค้าจริงนะตรงนี้ก็จะโดนได้เพราะฝ่าฝืนเงื่อนไขนะเราเที่ยวด้วยกันก็ไปจองที่พักนะครับท่องเที่ยวแต่ไม่ได้ไปเที่ยวจริงอย่างนี้ก็ฝ่าฝืนเงื่อนไขนะต้องไปเที่ยวจริงถึงจะได้ นะครับโอเคก็เป็นไปตามนี้นี่คือทั้ง8ข้อนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมี ทั้งหมดเลยนะครับ ผ่านทุกข้อใช้คำนี้ว่าผ่านทุกข้อทั้ง8ข้อต้องผ่านทุกข้อ นะครับคุณสงสัยในข้อไหนยังไม่เข้าใจในเงื่อนไขในข้อไหนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับหรือกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยผมพร้อมที่จะตอบคำถามช่วยคุณนะคุณจะได้เข้าใจกันนะครับนี่ก็คือ8ข้อตรงนี้เพียงคุณ ผ่าน ทั้ง8ข้อตรงนี้ครับ คุณก็จะได้รับ เงิน 10,000 บาทนะแต่คนสงสัยแล้วเงิน 10,000 บาทจะได้ผ่านช่องทางไหนสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน ทางรัฐนะครับที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ย ก็จะรูปแบบการได้เงินนะครับจะเป็นรูปแบบที่เป็นมี2รูปแบบ1คือได้เงินสด กับ2ก็คือใช้ในแอปซูเปอร์แอปที่รัฐบาลจะพัฒนาขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ติดตามกันต่อไปจะมีการอัปเดตให้อย่างตลอดแต่ตอนนี้ให้คุณเข้าใจเงื่อนไขก่อน ถ้าเกิดว่าคุณผ่าน 8 ข้อนี้ครับ คุณผ่านทุกข้อ คุณได้รับเงิน 10,000 บาทแน่นอนครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่ฝากทุกท่าน